เป็นหนุ่มไฟแรง ไอ้ยะ
เน่
ไม่ติดด้วยเดี๋ยว
ทำไมคุณเลโอต้องให้เชฟพึ่งคอยช่วยตลอด
เลโอครับเลโอพูดได้ชัดด้วย
ผมพูดเลโอไงฮะฟังเป็นไรฮะ
แบบเป็นเลโอครับ ครับผม
รักเท่าไร ก็ยิ่งต้องทำเป็นร้ายในใจ เพราะว่าเธอคือคนที่ใจและอยากลองใจ ไม่อยากจะ
สวัสดีค่ะ จิ๋วค่ะ
นิวไม่มาเหรอฮะ
ไม่ใช่นิวจิ๋วครับคนละคนกันคนละคนครับผม
อันนี้จิ๋วจิ๋ว
จิ๋วจิ๋วที่แต่ก่อนร้องเพลงใช่ไหมจุ๋ยจุ๋ยครับผมโอ้กลับไม่ทัน อะไรรู้สึกว่าแพนจะมีปัญหาทำไมเกิดอะไรขึ้น
มันตัวใหญ่ไป
งั้นแนะนำเลโอครับ
ยิ่งรักเท่าไรก็ยิ่งต้องทำเป็นร้ายในใจ เพราะว่าเธอคือคนที่ใจและอยากลองใจ ไม่อยากจะมีน้ำตา